สวัสดีครับเช้านี้นะครับผมมาพบกับ Canon G 2000 นะครับผมตอนนี้เรายังไม่รู้ว่าอาการเครื่องมันเป็นยังไงนะครับผมลูกค้าไม่ได้ใช้งานนานนะครับผม ดูจากอาการนะครับหมึกไม่เข้าตลับนะครับผมหมึกไม่เข้าในสายนะครับผมอาการอื่นเรายังไม่รู้นะครับแต่เครื่องค่อนข้างที่จะเลอะนะครับผมเดี๋ยวเราจะมาทำความสะอาดเครื่องก่อนนะครับผม ทำความสะอาดเครื่องผมใช้สเตคีนตัวนี้นะครับผมเป็น ตัวนี้ผมซื้อตามเซเว่นนะครับเอาไว้พวกเช็ด body พวกคอมพวกเครื่องปริ้นพวกนี้นะครับผมเวลามันเลอะนะครับผม เนี่ยมันเลอะคราบเลอะอะไรพวกนี้ครับเราก็เช็ดทำความสะอาดนะครับผม มันมาคือต้องทำความสะอาดให้ลูกค้าหน่อยนะครับผม เห็นไหมฮะเช็ดแล้วก็ดูใหม่ขึ้นนะครับผม ที่ลูกค้าเอามาซ่อมแล้วมัน ฝุ่นก่อฝุ่นอะไรฮะไม่ได้ใช้งานนานอย่างนี้ครับเช็ดทำความสะอาดนะฮะ เห็นไหมฮะหลังจากเราเช็ดเราทำความสะอาดแล้วนะครับเครื่องมันก็ดูใหม่ดูสะอาดขึ้นนะครับผม หลังจากนั้นเดี๋ยวเราจะมา เช็คดูนะครับผมว่า หัวพิมพ์มันออกหรือเปล่านะครับผม ยกฝาเครื่องขึ้นนะครับผมขยับตลับมันออกมานะครับผมเวลาขยับเนี่ยมันขยับออกมาไม่ได้มันติดใช่ไหมครับผม เพื่อนเพื่อนสมาชิกดูนะครับมันจะมีเดือยอยู่ตรงนี้นะ ในหลายๆคลิปผมก็บอกไว้นะครับแต่ก็บอกทุกคลิปนะครับผมจะมีเดือยตรงนี้เห็นไหมครับผม เดือยตรงนี้นะครับเราก็ใช้ไขควงผลักเข้าไปนะครับผมดูนะครับเห็นไหมฮะ แล้วมันสามารถขยับตลับออกมาได้นะครับดึงเบาๆนะครับขยับให้มาอยู่ช่องว่างตรงนี้นะครับผมจากนั้นเราก็ นะครับผมถ้าสมมติว่า หมึกในสายมันมีอยู่ใช่ไหมครับเวลาเพื่อนจะยกตลับขึ้นนะครับเพื่อนๆจะยกตลับขึ้นอ่ะให้นะครับดัน ฝาครอบหมึกนะครับเพื่อที่เป็นการกดสายน้ำหมึกไว้นะครับผมเพื่อที่ไม่ให้หมึกมันวิ่งย้อนนะครับผม ในกรณีที่หมึกมันเข้าสายอยู่แล้วเนาะ ตรงนี้เดี๋ยวผมจะเช็คหัวพิมพ์ก่อนนะครับว่าหัวพิมพ์มันใช้ได้หรือเปล่านะครับผมก็บีบนะครับผมดูลูกศรนะฮะเขาบอกให้บีบขึ้นอย่างนี้นะครับผม บีบแล้วก็ยกขึ้นนะครับ ตอนนี้ผมก็จะซับหัวพิมพ์ดูก่อนนะครับ ว่าหัวพิมพ์มันใช้ได้หรือเปล่านะครับผม ส่วนมากถ้าเราไม่ได้ใช้งานนานๆหัวพิมพ์จะมีปัญหานะครับ หรือหัวพิมพ์เสียนะครับผม ถ้าเราซับออกมาเห็นไหมครับ หัวมันออกมาครบนะครับผม แต่ก็ต้องดูก่อนว่าตอนปริ้นออกมาหัวมันจะใช้ได้หรือเปล่านะครับผม เราก็ซับดูนะครับ เห็นไหมครับ เส้นมันออกมานะครับผม นี่นะครับผม ถ้าดูจากหัวนะครับผม เห็นไหมหัวมันจะแตก หัวมันจะแตก ถ้าดูจากลักษณะนี้เส้นดำๆเนี่ยมันเส้นมันดำทึบนะครับ หัวมันแตกถ้าลักษณะนี้ผมคิดว่าหัวดำมันน่าจะไม่ออกนะถ้าดูด้วยตาเปล่านะ เราก็ต้องมาเช็คอีกทีหนึ่งนะครับผม ส่วนหัวสีนะครับ เราก็มาซับเหมือนเดิมนะฮะดูว่า หัวสีมันออกมาครบ สังเกตนะฮะ ร่องตรงหัวนะครับผมเห็นไหม ถ้าเป็นเทียบกับหัวดำเนี่ย ดำมันจะแตก สีมันจะทึบเห็นไหมครับ ร่องสีดำๆตรงกลางนะฮะ ดูลักษณะนี้ผมคิดว่าหัวน่าจะเสียนะครับผม แต่เบื้องต้นเราก็ต้องเช็คให้ลูกค้าดูก่อนนะครับ ว่ามันมีปัญหาตรงไหนหรือเปล่านะครับ ก็ เหมือนในหลายๆคลิปที่ผมบอกนะครับ เราก็เอานะครับ รูตลับนะครับ นิ้วหนึ่งดันตรงนี้นะครับ ผมดันให้มันโผล่มานะครับ อย่างนี้นะฮะแล้วก็เอาตัวตลับนะครับ เสียบให้ตรงรูนะครับ ผม เพื่อที่จะดูดหมึกนะครับ ผม พอเสียบมันจะอยู่นะครับ ผมแบบนี้นะ ผมก็จะเสียบทุกสีนะครับ ผมทั้งสีดำด้วยนะฮะ เห็นไหมครับพอมันอยู่ปุ๊บก็เดี๋ยวเราจะใช้ตัวไล่น้ำหมึกนะครับ ดูดหมึกเข้าในตลับก่อนนะครับ ผม อันนี้ผมจะลองหัวพิมพ์ไว้ก่อนนะครับ เพื่อที่ไม่ให้มันน้ำหมึกมันไหลลงนะครับเผื่อเราพลาดแล้วน้ำหมึกมันไหลหยดลงไป ตามร่องพวกนี้นะครับ ผมมันจะทำให้หมึกมันเลอะนะครับ ถ้าดูดน้ำหมึกเราก็นะครับเอาตัวนี้ลงก่อนนะครับ ผม ก่อนอื่นผมจะดูดสีดำก่อนนะครับ ผม ตัวดูดหมึกตัวนี้ก็ไปดูใน EP เก่าๆได้นะครับ ผมมีสอนนะครับว่าเอามาจากไหนนะครับ ตัวพวกนี้นะครับ ผมก็จะประกบนะครับ ผมประกบเข้าไปนะฮะแล้วก็ดูดหมึกสังเกตที่สายน้ำหมึกนะครับหมึกจะวิ่งมานะครับ แมปสีดำเห็นไหมฮะ นี่ครับหมึกมันจะวิ่งเข้ามาในสายเห็นไหมครับ ถ้าเราดูด ผมจะดูดสักนิดหนึ่งให้หมึกมันเข้าในตลับให้เยอะหน่อยนะครับ ผมพอเราดูดเสร็จนะครับ ผมเราดูดคาไว้ก่อนนะครับ จากนั้นเราดันตรงนี้ขึ้นนะครับ เพื่อให้เป็นการกดสายไว้นะครับ ไม่ให้หมึกมันวิ่งย้อนนะครับ ผมแล้วก็ทิชชู่เช็ดนะฮะ เห็นไหมครับพอเรากดสายตรงนี้ขึ้นนะฮะหมึกมันจะไม่วิ่งย้อนนะครับ จากนั้นเราก็จะดูดสีนะครับ ผม สังเกตหมึกจะวิ่งมานะครับผม นี่ครับเห็นไหมครับ เนี่ยฮะ หมึกก็จะวิ่งเข้าในตัวตลับนะครับผม แล้วก็ดูดให้หมึกมันเข้าในตลับก่อนนะครับผมเพราะว่าหมึกในตัวตลับมันไม่มีนะครับมันทำให้ไม่ออกนะครับพอเราดูดเสร็จแล้วก็ดันขึ้นเหมือนเดิมนะครับลักษณะนี้นะฮะ แล้วก็ซับดูก่อนนะครับผม แล้วก็ซับหัวพิมพ์ พอเราดันพวกนี้ขึ้นมาแล้วตลับเราถอดออกมาได้นะฮะไม่เป็นไรนะครับเนี่ย เดี๋ยวเราจะถอดออกมาแล้วก็ มาซับหมึกดูนะครับเห็นไหมหมึกมันเริ่มมาแล้วครับ เห็นไหมครับ สีเริ่มมานะฮะ นี่ นะครับ หลังจากนั้นนะฮะเราก็เอาตลับนะใส่คืนนะครับผม ใส่คืนเข้าไปแล้วก็ กดลงกดลง นะครับผม แล้วก็เนี่ย ปิดลง ปิดลงนะครับผมตรงนี้นะครับผมก็จะ เอาทิชชู่นะครับปิดเซ็นเซอร์มันไว้ผมจะเปิดดูเครื่องมันทำงานนะครับเวลามันทำงานมันผิดจังหวะหรือเปล่านะครับหรือมันทำงานแล้วมีปัญหาตรงไหนหรือเปล่านะครับผม ทิชชู่นะครับ เซ็นเซอร์จะอยู่ด้านข้างตรงนี้นะครับเพราะว่าเวลาเราปิดเครื่องไอเดือยตรงนี้ครับผมมันจะไปค้ำตรงเซ็นเซอร์นะครับผมก็จะเอาตัวนี้นะครับ ปิดลงไปแทนนะฮะ จากนั้นผมก็จะลอง เสียบไฟดูก่อนนะครับผมว่าเครื่องมันผิดปกติตรงไหนหรือเปล่านะครับแล้วก็เปิดเครื่องนะครับ เครื่องติดก็ดูหัวพิมพ์มันวิ่งนะครับผมถ้าเราเปิดฝาเครื่องขึ้นแล้วเราปิดเซ็นเซอร์ไว้นะครับเครื่องก็สามารถทำงานได้นะครับผม แล้วก็ตรวจเช็คอุปกรณ์นะครับ ดูไฟนะครับว่ามันมีอาการ error อะไรขึ้นมาหรือเปล่านะครับผม ถ้าเครื่องใช้ได้ปกตินะครับไฟสีเขียวจะติดนะครับผมไฟสีพวกสีส้มต่างๆจะไม่ขึ้นนะครับผม ไฟจะติดค้างนะครับผม ตอนนี้เครื่องกำลัง warm อยู่นะครับผม เห็นไหมมันกำลัง warm เครื่องอยู่นะครับผม เดี๋ยวคราวนี้เรารอให้ไฟหยุดนิ่งก่อนนะครับผมเดี๋ยวเราจะสั่งล้างหัวพิมพ์หนึ่งรอบนะครับโดยที่เราไม่ต้องต่อกับคอมพิวเตอร์นะครับผม หลังจากที่ไฟเขียวหยุดนิ่งแล้วใช่ไหมครับเดี๋ยวเราจะสั่งล้างหัวพิมพ์ก่อนหนึ่งรอบนะครับโดยที่เราไม่ต้องต่อกับคอมพิวเตอร์นะครับผม เราจะกดนะครับผมปุ่ม stop reset ค้างไว้นะครับคือปุ่มนี้นะครับผมให้ไฟสีส้มนะครับตรงคำว่า alarm ตรงนี้นะครับกระพริบนะครับ2ครั้งนะครับดูนะครับผม1 2แล้วก็ปล่อยนะครับผมจากนั้นเครื่องจะทำการล้างหัวพิมพ์นะครับผมโดยการสั่ง cleaning หัวพิมพ์นะครับผมใช้เวลาประมาณ 2-3 นาทีนะครับผม ตอนนี้เราก็จะเปิดเครื่องดูได้นะครับเวลาเครื่องทำงานนะครับผม เพราะว่าเราปิดเซ็นเซอร์ไว้แล้วนะครับผมเซ็นเซอร์ด้านข้างตรงนี้นะฮะ ตรงนี้จะเป็นสายเซ็นเซอร์การพิมพ์นะครับสังเกตมันสกปรกตัวนี้เราจะเช็ดทำความสะอาดนะครับเดี๋ยวหลังจากที่เครื่องทำงานเสร็จก่อนนะครับผมเดี๋ยวผมจะบอกวิธีเช็ดสายนะครับเพราะว่าบางคนนะครับเพื่อนสมาชิกไปเช็ดเองแล้วสายหลุดนะฮะผม เดี๋ยวผมจะบอกวิธีเช็ดนะครับว่าเช็ดยังไงนะครับผมเดี๋ยวรอให้เครื่องล้างหัวพิมพ์เสร็จก่อนนะครับผม เครื่องล้างหัวพิมพ์ก็รอก่อนนะครับเครื่องก็จะล้างไปเรื่อยนะครับจนกว่าไฟสีนะครับสีเขียวตรงนี้จะหยุดนิ่งนะครับ นี่นะครับผมพอ เครื่องทำความสะอาดหัวพิมพ์เสร็จแล้วใช่ไหมครับผมมันก็จะขึ้นไฟสีเขียวค้างนะครับเดี๋ยวเราจะเทสหัวพิมพ์ก่อนนะครับว่าหัวพิมพ์มันใช้ได้หรือเปล่านะครับหลังจากที่เราใช้การดูดหรือไล่น้ำหมึกแล้วนะครับก็เหมือนเดิมนะครับกดปุ่ม stop reset ค้างไว้นะครับให้ไฟสีส้มกระพริบ1ครั้งนะครับ ดูนะครับผม แล้วก็ปล่อยนะครับผมพอไฟสีส้มกระพริบแล้วเราก็ปล่อยมือนะครับผมจากนั้นเครื่องก็จะทำการ เทสหัวพิมพ์ออกมานะครับแล้วเราก็มาดูกันว่าหัวพิมพ์มันจะใช้ได้หรือเปล่านะครับผม นี่ครับถ้าเป็นในลักษณะนี้นะครับผมเห็นไหมครับผมหัวพิมพ์เนี่ยมีปัญหานะครับผมหัวพิมพ์เสียนะฮะเห็นไหมครับ ถ้าเป็นลักษณะนี้นะครับเกิดจากการใช้งานของลูกค้าก็คือ1ไม่ได้ใช้งานนานนะครับผม2ก็คือ ใช้หมึกเกรดไม่ดีเติมเข้าไปนะครับทำให้หัวพิมพ์มันมีปัญหานะครับผม พอข้างในหัวพิมพ์นะครับมันจะประกอบไปด้วยนะครับพวกเนี่ยเห็นไหม พวกฟองน้ำนะครับ นะตรงนี้ก็ จากที่เรามองด้วยตาเปล่าตอนแรกที่เราเช็คนะครับผมถ้าลักษณะนี้นะครับเครื่องปกติอาการเครื่องปกติก็แค่ลูกค้าซื้อหัวพิมพ์มาเปลี่ยนก็ใช้งานได้เลยนะครับผมตรงนี้ก็จะแจ้งลูกค้าบอกให้เปลี่ยนหัวพิมพ์นะครับผมเพราะว่าเราเช็คดูแล้วหัวพิมพ์มีปัญหานะครับผม ในลักษณะนี้ก็คือถ้าเป็นของทางร้านก็คือก็ขึ้นอยู่ที่ลูกค้าจะซื้อเปลี่ยนเองก็ได้หรือให้ทางร้านเปลี่ยนให้ก็ได้นะครับผมราคาก็อยู่ตามโปรชัวร์นะครับหรือในเว็บของ Canon นะครับผมสามารถเช็คได้นะครับผม นะฮะก็เครื่องนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับเพราะว่าเราแจ้งลูกค้าไปก่อนแล้วว่าหัวพิมพ์อาจจะเสียนะครับผมเครื่องนี้ก็จะประมาณนี้นะครับผมก็ ถ้า มีประโยชน์ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยแล้วกันนะครับอันนี้ก็จะเป็นแค่วิธีแบบ สอนไล่น้ำหมึกก็สอน เช็คหัวพิมพ์ว่าใช้งานได้หรือเปล่านะครับผมอีกอย่างหนึ่งนะครับ สุดท้ายนะฮะก่อนจบคลิปนะครับผมเมื่อกี้ผมสอนวิธี เช็ดทำความสะอาดนะครับ สายนะฮะที่มันสกปรกนะครับคือสาย encoder ตรงนี้นะครับเขาเรียกว่าสายควบคุมการพิมพ์นะครับถ้ามันเลอะอย่างนี้เห็นไหมครับ มันมีคราบเลอะคราบพวกนี้ครับเนี่ยเลอะพวกนี้ฮะเวลาปริ้นนะครับตัวหนังสือมันจะเบี้ยวมันจะเอียงนะครับผมให้เราเอาทิชชู่นะครับผม ชุบน้ำนะครับ พับในลักษณะนี้นะครับผม ให้หนานิดนึงนะฮะแล้วก็น้ำเปล่าเราเนี่ยนะครับผมน้ำเปล่า ไม่ต้องให้ชุ่มมากนะครับเอาแค่แบบ พอหมาดๆพอนะครับนะฮะ เวลาเช็ดนะครับให้เช็ดไปในทางเดียวนะครับผม นะฮะเดี๋ยวผมจะเช็ดไป ฝั่งนี้นะครับผม ถ้าเราจะเช็ดในฝั่งนี้นะครับเราจับนะครับจับฝั่งนี้ไว้นะครับประคองไว้แล้วก็ มือหนึ่งก็นะฮะ คีบสายไว้นะครับ เนี่ยแล้วก็จับแล้วก็ลูดไปเลยนะครับผม ลูดไปให้สุดนะครับผมแล้วก็เอาออกมานะครับ เห็นไหมครับมันจะมีคราบหมึกเลอะออกมาด้วยนะฮะไอ้พวกมันๆเนี่ยก็จะหายไปถ้าเราจะเช็ดไปฝั่งนี้ก็เหมือนเดิมนะครับเราก็ประคองไว้ ประคองสายน้ำหมึกไว้นะครับผมอีกมือนึงจับไว้นะครับแล้วก็นะครับ เช็ดไปนะครับผม นี่นะครับเท่านี้ก็ใช้งานได้นะครับพวกเส้นตรงนี้นะครับจะเป็นเส้นควบคุมการพิมพ์นะครับพวกตารางเบี้ยวตัวหนังสือเอียงบรรทัดซ้อนนะครับพวกนี้จะ ทำให้เวลาเราปริ้นตัวหนังสือมาตัวหนังสือไม่ตรงบรรทัดไม่ตรงก็คือเส้นตัวนี้นะครับจะเป็นเส้นที่ ควบคุมการพิมพ์นะครับผมถ้ามีปัญหาก็เช็ดทำความสะอาดนะครับถ้าไม่หายก็ต้องเปลี่ยนนะครับถ้าไม่ใช่เป็นที่ตัวนี้ก็จะอาจจะเป็นที่หัวพิมพ์ได้นะครับผม คลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับผมขอบคุณมากสำหรับการรับชมนะครับผมสวัสดีครับ